เจนเจนเจนพวกเจนเพื่อเอ้าเฮียอะไรยิงกูไหมอะ ไหนครับ
มาโจรมาโจรมา
โจรอยู่ไหนครับโจรอยู่ไหน
ขวาขวาตรงนี้ครับ
แล้วไอ้ที่นี่โจรเหรอวะ
มาสี่คนนะมาสี่คนมาสี่คน
ไหนตรงไหนครับ
ตรงตรงซอกขวาครับในซอยเนี่ย
กูไอ้เฮียนี่แหละโจรเชื่อผมปะ ไอ้เฮียชันหมานี่แหละโจรเชื่อผมไหม แหมมาบอกว่ามีโจรมาไอเด็กเฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย อ๋อเอ้ยนี่ไงเออนี่เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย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  เฮีย ไอ้ฟาด เจนเจนเจนพวกเจนเพื่อเอ้าเฮียอะไรยิงกูไหมอะ ตายเฮียโคตรแรงเลยมาเชโคตรแรงไอ้เฮีย มาเชโคตรแรง
เอาเลยเอาเลยครับ
ได้เฮีย ไอ้สัตว์
เด้งศพหน่อยเด้งศพหน่อย
กูไม่เด้งคุยอะกูไม่เด้ง เด้งเฮียเลยอะ อ้าว ไปเลย โอ้ยเฮียแม่งเต็มพวกแม่งเต็มเลเวลเลยวะเฮีย โอ้โห เฮีย จุบหนูหน่อย จุบหน่อย
โดนปล้นไปยังครับ
ยังครับไม่รู้เลยครับไม่รู้ จุบหนูหน่อย
สมน้ำหน้าอุ้ยไม่ใช่น่าสงสารเขานะคะ
โอเค โอเคขอบคุณหนึ่งร้อยบิตนะครับพี่คอมครับ ไอ้นั่นเอ้ย มามาผู้คิดนี่สงสัยอยากเจอของจริง โอ้โหให้กูตั้งตัวหน่อยเหอะไอ้เหี้ย ควาย กูไปละ เหี้ยโจรขยะเหี้ยโจรขยะไอ้พวกควายเหี้ยโจรขยะ เหี้ยโจรขยะไอ้พวกโง่เหี้ยโจรควาย เฮียโจรขยะ เฮียโจรได้พวกเฮีย พวกเด็กเฮีย ปล้นกูไอ้สัตว์ มันมีไม้กูขึ้นก่อนขึ้นก่อนมันมีไม้ ว้าวว้าว เฮียขยะ พี่ครับ พี่ครับ
ครับ
กระทืบโจรไหมคะอุ้ย มาเฮียโจร สัตว์ เป็นคนดีไม่ว่าดีนะมึง
หลังด้วย
เร็วค่ะโจเร็ว
ควายเฮียโจรขยะเฮียโจรขยะ
ยิงมันยิงมัน
พวกเฮียเฮียขยะ เฮียขยะ พวกควาย สัตว์จะปล้นคนอื่นเหรอมึง พวกเด็กเฮีย ไอพวกโจรเฮีย
ใช่ปล้นไม่ใส่หน้ากากนะ
พวกเฮียนี่ สัตว์อยู่ดีไม่ว่าดี
ชุบพี่ต้อมอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมผมโดนล็อกกุญแจมือเอ้า
โทษทีโทษทีโทษทีไปหนึ่งไปหนึ่งไป
โทษทีน้อง
แล้วนี่อย่าเพิ่งตีคนนี้ โทษทีครับ
เฮียโจรขยะปล่อยมันเลยครับเดี๋ยวผมจัดการมันเองเดี๋ยวผมจัดการมันเองเดี๋ยวผมจัดการเอ้ยใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการมันเองครับเฮียโจรขยะพวกเนี้ยโง่เฮียเฮียโจรควาย เดี๋ยวผมชุบไก่กันนะครับไก่ไม่เกี่ยว
โดนปล้นนี่ นี่ต้องทำไงบ้างครับ
ที่ใส่หน้ากากโจรใช่ไหมครับ
โดนปล้นที่ไหน
เอ่อตรงนี้แหละครับ
เออเลเบลพื้นที่นอกกฎหมายครับ
เราก็จบคืนดิจบคืนไปดิ
เออตามนั้นแหละ
ผมผม
จบคืน
ผมผมจกได้ไหมครับ
จบได้จบดิ
จกจกได้ใช่ไหมครับขอบคุณนะครับขอจกหน่อยนะครับไอ้พวกควายโจรพวกโง่
เฮียพวกเฮียดิสัตว์เด็กเฮีย ปล้นกูไอ้สัตว์กูเอาหมดตัวไอ้เด็กเวทไอ้เด็กเป็ด ปล้นกูไอ้เฮีย ปล้นกูเหรอ
พวกโจรมันมีแต่พวกควายเฮีย
อย่างเฮีย ไอ้สัตว์ปล้นกูเหรอพวกเด็กเฮีย สัตว์
ขอปล้นหน่อยนะครับขอปล้นนิดนึงครับ เย็นๆนิดนึงครับไม่ไม่ไม่ได้อะ เอาเลยครับไม่เอาแล้ว
มันด่ามันด่าหลังหลังรถได้ปะวะ
ทุทุทุควายพวกโจรพวกโง่พวกมึงนี่มันโง่จริงไหนควายจำกูไว้ กูอะหนุ่มผมดำ ควายโง่ เจอกันนะพวกควาย